Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่สิริพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูผัดกะเพราหมูสับ ง่ายๆนะคะ สิ่งแรกก็ใบกะเพรา หมูสับ พริกตำนะ ก็กระเทียมกับพริกนะ พริกแห้ง ตำ แล้วก็น้ำตาลปรุงรสดี น้ำมันหอยเท่านี้เองนะคะเมนูง่ายๆผัดกะเพราใครๆก็ทำได้นะคะเพื่อน ไป ติดตามรับชมนะ วันนี้เราจะผัดกะเพราแบบ หมูคั่วนะคะ หมูคั่วแห้งๆนะคะ ไปเลยค่ะ เราจะไปทำให้มัน อร่อยหรือว่าจะทำให้มันไม่อร่อยดี ไปติดตามชมค่ะ มาจากเพื่อนๆ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะใช้น้ำมันนิดหน่อยนะ ค่ะ ใช้น้ำมันประมาณนี้นะคะ 1ช้อนโต๊ะก็พอนะ เอาไว้ รวนหมู ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะ นะคะ พอน้ำมันร้อนใช่ไหมเพื่อน น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็ จะใส่หมูสับลงไปเลย จ้ะ พอเราผัดหมูเริ่มแห้งใช่ไหมคะเพื่อนเนี่ยนะคะ เราก็ใส่พริกลงไป จากที่เราผัดไปได้พอประมาณเนาะเพื่อนเนาะ ก็พริกเริ่มหอมแล้วใช่ไหมคะเราก็ปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำตาลนะเพื่อน น้ำตาลชอบหวานก็ใส่ไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ นะเสร็จแล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรสดีนะคะ 1 ช้อนชา เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำมันหอยสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ นะ 1 ช้อน ก็ผัด เคล้าไป เราก็เติมน้ำปลานิดหน่อยนะเพื่อนนะ เสร็จแล้วเพื่อนๆนะเราก็ชิมดูรสชาติ อร่อย เติมกะเพราเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆปิดแก๊สเลย พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนู ผัดกะเพรานะคะ หมูสับ สไตล์บ้านๆนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ มาแล้วจ้า ผัดกะเพรายั่วๆนะคะเสร็จแล้ว นะคะผัดกะเพรายั่วๆนะคะผัดกะเพราหมูสับยั่วๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใครหิวก็แวะมานะคะเพื่อน เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆ เรียบร้อย ซูมให้เพื่อนๆเห็น ชัดๆนะจ๊ะ เป็นไงคะอร่อยไหมคะ น่าทานไหมจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดกะเพราหมูสับนะคะเมนูง่ายๆนะสำหรับมื้อนี้ท่านเพื่อนท่านใดเข้ามารับชมชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะเจอกันใหม่เมนูหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีจ้ามาเลยจ้าทานข้าวพร้อมกันนะคะ